เดี๋ยวคลิปนี้จะลงช่องของเด็กๆนะครับวันนี้วันที่16ตุลาคม2568นะครับวันหวยออกครับ สายลุงกับกอหญ้านี่เรียกร้องนะครับ เดี๋ยวจะไปลงช่องให้ของทั้งสองคนเลย นะ ส่วนช่องพ่อไม่ลงนะครับ
มาเลย
ค่อยเขาได้บ่นี่
มา
บ่ว่าจะไปในใจ สายลุงจะได้เสียบ่ โอ้สายลุงเงินเข้าฟรีเว้ยสายลุงเพราะว่าสายลุงไอ้ตัวไม่เตี้ย อ๋อนี่ปลาเลยเว้ย นี่นะนี่ เอาตั้งสิไปเลี้ยงเขา นั่นปลาคาร์ฟหน่อย ไอ้โบเมนปลาคาร์ฟเว้ยเนาะปลาหยังวะ ปลาในตัวนี้โอ้ไปซื้อปลานี่ปลาในไปถุงละ มีปลาหยังนี่
วันนี้ปลานั่งจะไปกินปลาหางยุ่งเหรอ
เมียน ใส่ลุงหันหน้ามา ไอ้หล่ะใส่หมวกอย่างดีเลย นี่ปลาทีโพ อันนี้ออสการ์ อันนี้ปลานวลจันทร์นะครับ นี่ปลาปึกครับมันคล้ายๆกับปลาฉลาม ไหนลูก อันนี้ปลานิล นี่มาดูปลาฉลามนี่ นี่ปลาฉลาม นี่ฉลามครับฉลามขาวนี่นี่ของแท้เลยนี่ นี่ปลาฉลาม นี่นี่นี่สวยเลย ฮะ เดี๋ยวดิมาดูปลาฉลามก่อนนี่อยากเห็นปลาฉลามไม่ใช่เหรอ นี่ปลาฉลามเนี่ยดู นี่แหละฉลามของแท้เลย
นี่ฉลาม
นี่เห็นไหม นี่ปลาฉลามของแท้เลย
ปลาสวาย
โอ้มันกล้ากันเข้าไปส่องข้างในครับ ส่องเข้าไปข้างในดิล่ะ
ส่องไปเลย
ไม่เข้าไปตรงกลางนั่นตรงกลาง
เข้าไปเลยเข้าไปเลย
ออกมาแล้วเหรอ ปลาทีพา ปลากด ปลาเล็ดเผือก
มาย่าถ่ายตัวปลา
ก่อนเลยเว้ยไม่รอคนอื่นเลยด้วยนี่
เดี๋ยว
ไปแล้วนะครับสองสาวนำทีมครับ เอาไปดูปลาศึกษากันไปมาหลายรอบแล้วก็ยังไม่รู้สึกเบื่อนะครับ กอหญ้ามาตั้งแต่เป็นเด็กหน่อยจำความไม่ได้ตอนนี้จำความได้ก็ยังอยากมาอยู่เหมือนเดิม จะไปไหนคะถามก่อนไปไหนคะ ไปดูปลาโอ้มาจะมาดูปลาโดยเฉพาะเลยนี่ อันนี้ราคาจะมาทำอะไรกัน
นั่งมาโยกไหมล่ะ มา
มาเลยมาเลย โอ้โห เล่นจนเหนื่อยนะครับกับเครื่องเล่นตรงนี้ครับ ไปเดินทางกัน ออกแล้ว
ถ่ายไหม ทำท่าเหมือน วัน เอาไหม
ไปโอเคครับ เรียบร้อยดี ออกแล้ว ยายรออยู่ข้างนอกแล้ว
วันหยุดมาขายอยู่